เอาละครับ และในคลิปนี้จะมาทำคลิปแยกเสียงคนกับเสียงบอทที่หลายๆคนเนี่ยขอมาเว้ยไม่ว่าจะเป็นแยกเสียงคนแบบนี้ เฮ้ยคนนี่หว่า หรือว่าจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยอยู่เนี่ยจะข้ามสะพานกลางไปอีกที่หนึ่ง เฮ้ยย่อ มันเอาเพื่อนไปแล้ว
หลังกล้องนี่ หลังรถอ่ะ ขวาก็มีระวังพี่
น็อกสอง อยู่ข้างบนน่ะ บนเนี่ย สวัสดีครับ เฮ้ยจับความร้อนเจ๋ว่าอะไรเนี่ย
ไปสะพานมา
ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงสายหลุด
วิ่งเข้ามากลางกลางเหรอ เออ
ไปไหนไปหามึงเหรอ
ครับครับครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงซ่อมก่อนอยู่10 วิ
ว้าเต็มเลยอะไปไหนไม่ได้ละ
กำลังวิ่งไป เห็นไหมเชื่อกูยังกูบอกแล้วจะกำลังจะข้ามสะพานกลางอีกที่หนึ่ง
ได้
เจ็บมากไอ้ตอง
ไว้ไว้ไว้
เหมือนจะมาอีกตีหนึ่ง ในนี่
รีบชุบก่อนนะ
เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอสัก300ไลค์แล้วกันครับคนดูมาครับมาว่าด้วยเรื่องของเทคนิคการฟังเสียงอย่างแรกที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือหมวกกับยาเว้ยคือในเกมเนี่ยหมวกมันมี stat เว้ยและแต่ละ stat ของหมวกเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับยกตัวอย่าง2หมวกที่ผมเนี่ยชอบใช้ครับเป็นหมวกนี้ DICH กับหมวก DICH 1แค่2หมวกนี้ครับที่ผมจะแนะนำให้ใส่เพื่อนๆเห็นคำว่าเอฟเฟกต์หูฟังไหมครับบวก 40% การได้ยิน ใช่ครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะก็ได้ยินเสียงไกลขึ้นครับ อีกหมวกหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงไกลขึ้น 50% เว้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็เลือกหมวกใช้งานได้ตามสบายเลยนะครับ และอย่างต่อมาที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือยาหูดีครับ โดยยาหูดีเนี่ยจากที่ผมได้ลองเล่นตามความรู้สึกนะครับ อันนี้ตัวเกมไม่ได้บอกไว้นะ แต่ความรู้สึกของผมเนี่ยน่าจะบวกเพิ่มขึ้นประมาณ 10% ถึง 15% ครับ และยาหูดีเนี่ยมีแบ่งไป 2 ประเภทครับ จะมีแบบธรรมดากับแบบพิเศษ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้ยินเสียงต่างกันไหมระหว่างแบบธรรมดากับแบบพิเศษ แต่ว่าที่เห็นได้อย่างชัดๆเลยนั่นก็คือแบบธรรมดาเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 3 นาทีครับ และแบบพิเศษจะอยู่ได้ประมาณ 5 นาทีครับ มันก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วล่ะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกใช้แบบธรรมดาหรือว่าแบบพิเศษ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยตัดภาพไปอยู่ในเกมกันเลยดีกว่าครับ และก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจัดทำขึ้นมาเพื่อสอนมือใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะผิดหรือถูกนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่ผมเนี่ยได้เล่นแล้วก็ได้สัมผัสกับเกม Delta Force มา ไม่ว่าจะเติม Battle Pass หรือว่าแพ็คไหนก็เติมถูกสะดวกสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับ เติมกับ CGOTH ลิงก์เติมเงินอยู่ใต้ description ครับ แต่ก่อนไปรับชมเทคนิคเล็กๆน้อยๆของการฟังเสียงเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนนึกถึงคำนี้เว้ยคำที่แบบหลายๆคนเนี่ยชอบพูดรวมทั้งตัวพวกคุณเองด้วย แม่งเอ้ยไอ้ช่ากูคิดว่าบอทว่ะ เห็นไหมหลายๆคนน่ะพูดคำนี้ใช่ไหมคือหลักๆแล้วอ่ะผมอยากให้ทุกคนคิดว่าเสียงที่ได้ยินแม่งคือคนเว้ยไม่อยากให้คิดเลยครับว่าเป็นบอทตัวผมเองก็เคยเป็นครับแบบคิดว่ามันเป็นบอทคิดว่าแบบเราแบบฟังเสียงชัวร์แล้ว แต่จริงๆแล้วมันคือคนอ่ะแล้วทุกคนคิดว่าเสียงเนี่ยมันคือคนหรือบอทครับ ง่ายสุดก็แค่ snap check หรือไม่ก็เอา option check ครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยบอทมันจะพูดบ่อยเว้ยเพียงแค่เรารอนิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวบอทมันก็พูดแล้วครับ
Stay on high alert.
เนี่ยเห็นปะแล้วก็บอทเนี่ยมันจะมีเสียงเบรกครับ เสียงแบบสไลด์อย่างเงี้ยสไลด์เข้าชิด cover ของมันเนี่ยเห็นปะมันจะมีเสียงเบรกอ่ะ มันฟังชัดอยู่นะครับบอทหรือคนเนี่ย แต่จะเอา option check ก็ได้เหมือนกันครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยบอทมันจะวิ่งหนี option เว้ย
You aren't going anywhere.
แป๊บหนึ่ง option ไม่โดน เนี่ยเห็นปะบอทมันจะวิ่งหนีไปเว้ยแล้วก็จะมีพวกแบบเสียงสไลด์ด้วย เวลาปาระเบิดปาอะไรบอทมันก็ชอบพูดอยู่แล้วนะคนดูเอาจริงๆมันเช็คง่ายนะเว้ยแต่ถ้าในกรณีที่แบบบอทมันไม่วิ่งหนีจริงๆเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนเนี่ยมันจะชอบวิ่งหนีแล้วก็กระโดดไปด้วยเว้ยคือถ้ามีเสียงกระโดดเนี่ยชัดเลยครับ ยังไงก็คน 100% อ่ะยกตัวอย่างหลังอันนี้ผมไม่รู้ว่าคนหรือบอทผมไม่ชัวร์ผมก็ปา smoke ไป เนี่ยเห็นปะ ประมาณนี้ครับแบบเช็คบอทเช็คคนง่ายๆ แล้วก็ต่อมาวิธีเช็คบอทเช็คคนง่ายๆนั่นก็คือเชี่ยวชาญ map ครับเชี่ยวชาญ map ที่ว่านั่นก็คือจำ pattern บอทให้ได้เว้ยว่าบอทเนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ยกตัวอย่างนะครับเนี่ยอะตรงทะเลทรายฝั่ง บ้านคนรวยเนี่ยถ้าพวกแกได้ยินเสียงอะแกจะมองออกไหมว่ามันคือคนหรือบอทแน่นอนครับมันคือคนเว้ยเพราะว่าบอทเนี่ยมันไม่มาเดินแถวนี้ครับ
Let's go there. Move there.
อ่ะตรงนี้ก็เหมือนกัน
Let's go there.
ตรงนี้ก็คนไม่ใช่บอทแน่ๆเพราะบอทมันไม่เดินมา ใต้สะพาน
This way.
ก็คนถูกปะบอทมันไม่เดินมาอยู่แล้วเว้ยคือหลักๆอ่ะมันเช็คไม่ยากหรอกครับขอแค่แบบเราแบบเล่นแบบนั้นจนชินแล้วแบบว่าจำว่าบอทตรงเนี้ยมันมีหรือเปล่าอย่างทะเลทรายฝั่งนี้
Let's go there.
ถ้ามีเสียงเดินก็คือคน 100% ครับบอทมันไม่มาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเอ็มพยี ก็คือคนครับ
Move there.
บอทไม่มาอยู่แล้วแถวนี้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นวิธีแยกเสียงคนกับบอทอีกวิธีหนึ่งเว้ยในกรณีที่แบบเราอยู่ในตึกเนี่ย อ่ะยกตัวอย่างเสียงบอทพวกนี้ครับ เห็นปะ ได้ยินเสียงปะบอทแต่ละตัวเนี่ยเสียงมันต่างกันมากเลยครับ อ่ะมีเสียงบอท Gatling อันเนี้ย Gatling ตัวแรกเนี่ยที่จะมาหาเราเนี่ย
This way.
เห็นปะ อ่ะฟังเสียงต่อครับตัวที่สองคือตัวอะไร หนักๆแบบนี้บอทไฟไหมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ฟังเสียงแบบแยกให้มันออกได้ขนาดนั้นน่ะแต่ผมว่าน่าจะเป็นบอทไฟนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ นี่ตัวนี้นี่บอทไฟ เนี่ยเห็นปะเสียงเดินบอทไฟเนี่ยมันจะหนักๆครับทุ้มๆเหมือนแบบ แบกของอะไรมาสักอย่าง เห็นปะ แล้วก็ต่อมาผมรู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนรู้ว่าไอเสียงเนี่ยตัวสุดท้ายมันคืออะไรมันคือโล่ถูกปะแต่เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงโล่ชัดๆดีกว่าครับ เนี่ยเห็นปะได้ยินปะ เนี่ยอันนี้คือเสียงบอทโล่ครับ มันจะเดินหนักๆเหมือนแบบห้อยเหล็กมาเหมือนแบบมันมีอะไรเหล็กๆอ่ะ เนี่ยได้ยินปะ แล้วก็บอทปกติเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้ใช่ไหมล่ะครับว่ามันเนี่ยชอบเดินแล้วก็สไลด์เดี๋ยวผมหาเสียงให้แล้วกันนะ ไหนว่าบอท
We've got you surrounded.
เนี่ยแค่จ้องหน้ามันบอทมันก็พูดแล้วเว้ย เนี่ยเห็นปะทุกคนได้ยินเสียงปะ อ่ะอันนี้บอทอะไรคนดู
Move to this place.
ผมรู้ว่าหลายๆคนคงจะรู้แล้วมันคือ Gatling ถูกปะ เฉลยครับใช่ครับ Gatling อ่ะ บอทเนี่ยบอทอะไร
Right under me, gun.
เฉลยฮะบอทไฟ เนี่ยแล้วเสียงเนี่ย เห็นปะ บอทโล่เนี่ยมันฟังไม่ยากเลยนะเว้ยคนดูเอาจริงๆอ่ะผมว่า และก็จะมีอีกหนึ่งเสียงครับที่ไม่เหมือนใครและเป็นเอกลักษณ์ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนั่นก็คือเสียงของตัวโล่ครับ เนี่ยเห็นปะเสียงแบบโคตรเอกลักษณ์อะ ไม่เหมือนใครเลย คือแบบเสียงหนักแน่นสุดๆ และอีก2อย่างสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือการหาหูฟังดีๆมาใส่ครับยิ่งหูฟังเราดีเนี่ยก็จะรับเสียงได้ไกลขึ้นมากๆเลยเว้ยไม่เชื่อเพื่อนๆลองแบบเล่นโทรศัพท์ปกติกับใส่หูฟังสิครับอะไรมันรับเสียงได้ดีกว่ากันแน่นอนครับคนที่ใส่หูฟังอยู่แล้วยกตัวอย่างช็อตนี้ครับคือคนดูเนี่ยใน stream ไม่ได้ยินเสียงเว้ยแต่ผมอะได้ยินเพราะว่าหูฟังอะผมดีคือแบบใน stream ไม่ได้ยินนะแต่หูผมอะได้ยินครับ
เอาครับ
ตรงนี้มันมีเหล็กตรงไหนบ้างวะ ระวังท่อนะ เหมือนได้ยินเสียงเหยียบเหล็กเลยอะไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์นะ
Let's take this up a notch.
เด้งดี
เฮ้ย น็อกตัวหนึ่งนี่ไงกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงกระโดด เจ็บมากอีกตัวหนึ่งเจ็บมาก ยัดได้อยู่ยัดได้อยู่ มาครับต่อมาอย่างสุดท้ายนั่นก็คือการปรับคลื่นเสียงลงมาเว้ยคือคลื่นเสียงเนี่ยมันสามารถปรับได้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยคลื่นเสียงมันจะอยู่ประมาณนี้เว้ยแต่เราเนี่ยสามารถปรับลงมาในระยะเท่าไหร่ก็ได้ครับที่เราต้องการ ยกตัวอย่างผมว่าประมาณเนี้ยน่าจะโอเคแหละกดบันทึกไปแค่นี้ครับและได้แต่หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้ววันเนี้ยผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย